เอาเอาเอาอาหารจานด่วนมาแล้วนะคะ เห็นไหมเนี่ย มันลักปลาทูเรามากินอ่ะ เนี่ยปลาทูอ่ะเห็นแต่ถุงเห็นแต่ถ้วยเนี่ย
หมากินปลาทูด้วย
ทั้งหมาทั้งแมวมันช่วยกัน หัวปลาหัวปลาว่าจะเอามาให้แมว มันกินหมดเลย เอ้าจานด่วนจานหนึ่งไปไหนแล้ว
ไปซื้ออาหารไก่ค่ะ
ซื้ออาหารไก่หมดนะ อืม ซื้ออาหารไก่ จานด่วนจานด่วน หัวปลาที่เก็บใส่ถุงไว้นะ มันช่วยกันลุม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 หมด อะไรคะ อะไรคะ อาหารไก่หมดแล้วเหรอ อาหารไก่อาหารไก่ เอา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  สู้เขาก็เล่นกันดีๆเด้ออย่ามาตำนี่เด้อ อย่ามาตำอย่ามาตำนะ ตำ อันนั้นโค่นนะ
ถ้วยรวนถ้วยรวน
ถ้วยด่วนถ้วยด่วนจานด่วนจานด่วน
โอ้เมื่อเช้านี้หมอมาเต็มเลยได้ไม่ใช่ว่าคนเดียวนะ ทุกทีเห็นมาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
อ๋ออันนี้เขามาดูงาน
ผมนึกว่ามาคนเดียวที่ผมสั้นๆนั่นน่ะที่เหมือนแม่ไก่นั่นน่ะ
อันนั้นแหละหมอประจำที่นี่เขาเป็นคนนำทางมา ที่หลายๆคนเขาไม่ใช่คนที่นี่
เออ ที่ที่ผมมานั้นนึกนึกว่าเจ๊ไก่ <laughs> ผมเหมือนกัน
<laughs> คนเนี้ยที่น่ะเขาหันเราเขาร้องอ๋อเลยเพราะรู้จักกันมาหลายปีแล้วเพราะว่า เราดูคนไข้ดูคนไหนเขาก็ต้องเจอเรา
อ๋อ อืม
กับอันไอ้พันน่ะไอ้พันอสมน่ะ
อืม
กับคนนั้นนะ ไปเห็นเขาอยู่กับใครเขาก็ต้องร้องอ๋อเลย
ไปซื้ออาหารเนื้อ ไปซื้ออาหารไก่เนื้อและเกิดมา
อืม
เพราะว่า
อืม
ไก่มันออกมาเยอะ
ไก่ออกมาเยอะ
ต้องซื้ออาหารแรกเกิดให้มัน
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่แข็งแรง
อืมอืม
อาหารแรกเกิดนี่ อย่างก็เขาเขาใส่
กระสอบเท่าไหร่เนี่ยแพงไหม
ไม่ได้เอามาเป็นกระสอบเพราะว่าไก่มันกินได้หมดเดี๋ยวมันจะยังก็จะเสีย
อ๋อ อืมมันจะเสียเป็นมอด
ซื้อมาสองร้อย
อืม สองร้อยกี่กิโล
เจ็ดโลได้มาเจ็ดโลโลสามสิบ
อืม อืม เขามาดูงาน แต่พูดถึงว่านะ ในบรรดาล็อตนี้นะมียายนี่แข็งแรงกว่าเขาแข็งแรงเพราะอะไรหนึ่งไม่มียา ไม่มียาประจำตัวไงแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวไง
แล้วแล้วก็อายุเยอะกว่าเพื่อนด้วยกะ
อายุเยอะกว่าเขานี่แหละคือเขามาดูทำไมเขามาดูยาย
มันอยู่ที่คนดูแลกะ
อันอยู่เนี่ยเนี่ย
พูดไม่ได้
ไลฟ์สดเห็นหมดแล้ว ไลฟ์สดเห็นหมดแล้ว
แต่ออกซิเจนเหรอหรือว่าหลับ
คอตก
กระจกนี่เป็นยังไง
คอตกหมายถึงว่า
ใกล้แล้ว
มันดูแลแม่ไม่ดี ทำให้คอ ผิดรูปอ่ะผิดรูปผิดร่างไง
อ๋อ
เข้าใจอ่ะ อืม
อันนั้นเป็นเปิ่นพื้นล้วนแดดพื้นล้วนอย่างเนี้ย ไม่ได้โดน
มันก็เหมือนกันมันอยู่กับ
เออ
ดูคนนี่นะไม่ใช่ดูเฉยๆนะ ดูทั้งกายทั้งใจนะ ดูให้เขาอารมณ์ดี เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าถึงเวลาเอาข้าวให้เขากินเขากินอย่างเดียว ไม่ใช่ มันมันมันไม่ใช่ดูแลแบบนั้นถ้าดูแลแบบนั้นน่ะเออป้าหน่อยเอาข้าวให้กินป้าหน่อยไปไหนก็ได้ดูแม่เด้อ
เอาเลย
เล่นกับเขาแล้วก็ชวนเขาคุย ชวนเขาคุยนี่ กล่องเสียงเขาจะได้ทำงานใช่ไหม อ่าแล้วก็เวลาเขานั่งผิดรูปเขาก็ต้องแต่ง
หน่อยสังเกตดูนะ
เออ
เป็ดไอ้นี่มันน่าจะเริ่มไข่อีกแล้ว
ใครอะใคร
นี่นะ
มันมันไปไขทางโน้น
เพราะว่าผมเห็นมันผสมพันธุ์กันหลายวันละ
เออ
น่าจะไข่อีกแล้ว ถ้าไข่นี่ป้าหน่อยดูไว้เลย ถ้ามันออกปุ๊บนะ
อืม
รีบไปบอกผมเลย
อืม
อย่าไปบอกแมวนะเรียบร้อยหมด
<laughs> บอกแมว บอกแมวพูดมันเอาลงน้ำ
ทุกทีทุกทีมันเจ็ดแปดตัวเก้าตัวสิบตัวเนาะ
มันพาลูกมันลงน้ำมันใช่เออพอขึ้นฝั่งปุ๊บแมวก็ไป
นั่นละ นี่ วิธีล่อวิธีล่อไม่ยากหรอก
อืม
ปล่อยให้มันหิวหิว
อืม
แล้วก็เอาจานไปไว้เอาจานเข้ามันไปไว้ติดโลนู่น
พอมันลงมันเดินได้ปุ๊บนะมันพาลูกมันลอยน้ำลอยน้ำบอกเอี้ยนะเดี๋ยวปลาปลาตัวใหญ่อะ
อืมปุ๊บ
อืมมันรอด อันมัน กี่รุ่นแล้วที่ป้ามาอยู่นี่สองปีปลายเนี่ยจะสามปีแล้วเนี่ยกี่รุ่นแล้วมันออกมากำหกโตหกโตมันเหลือซากตัว
ทุกทีผมไม่อยากเอาเอาไว้
อืม
เราเห็นมันไม่รอด
อืม
ผมไม่อยากเก็บไว้
รู้ไหมมันหายตัวแม่มันหายไปตัวหนึ่งมันบินได้อะอีกสักหน่อยฮะไปตัดปีกอยู่ข้างใน
เออต้องตัดอย่าง
เออ
ว่า เออว่าพันนี้บินได้
เออบินได้มันหายไปตัวหนึ่งนะนั่นน่ะ
ฮะ
แม่มันพันขาวๆ
อ๋อ
ตัวขาวล้วนแล้วนะหายไปตัวนึง
นึกว่าเป็ด นึกว่าเป็ดในเล้าหาย
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่พันมัน ตอนป้ามาอยู่ใหม่ๆมันไปยืนนี่นี่ งอยตามมานี่นะ ตามรั้วนี่มันบินขึ้นมางอยตามรั้วตามนี่พอดูไปดูไปอ๋อมันมีแล้วหายไปแล้ว
ไปผสมพันธุ์ได้ได้ตัวคู่อื่นนั่นหรอ
เออไปที่ไหนไม่รู้
เออมันอาจจะหายไปน้ำเหมืองก็ได้ทุกทีมันชอบไปเล่นกับน้ำเหมือง
เออนั่นแหละ
น้ำเหมืองไม้อ่ะ
อืม ตัวตัวขาวล้วนคือเป็นตัวเมียนะตัวน้อยนะ
แต่แต่ของป้าหน่อยน่าจะเป็นตัวเมียหมดนะ
คิดว่าต้องเป็นตัวเมีย
นี่ ถ้าเป็นตัวผู้นี่มันจะมีตรงนี้มันไปถอดเถอะ
เออ เสียงมันอิบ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 
เออเนี่ยป้าหน่อยสังเกตว่าเถอะถ้าตัวผู้นะ
เออ เออ
มันจะมีหนอนเองเหรอ
อืมงอนงอนเอองอนมันขึ้น
หนอนที่มีนี่ แต่ตัวเมียมีนะ
เดี๋ยวเราจะลักเอาตัวผู้ในนี่ไปใส่ไว้สักวัน
เปิดเลอะ ตัวผู้มีสี่ตัวนี่นะ
เออจับจับจับไปไว้พุ่น
แต่วิธีจับมันนะมันต้องช่วยกันเพราะมันไว
อันเดี๋ยวเราเอาอาหารมาให้มัน มันมามันมาลุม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 งับเลย
หาอะไร เหมือนเหมือนเหมือนตำรวจจับคนร้ายมีแรงวันนำจับไอ้ยาก็ต้องอย่างนี้นะ แรงวันนำจับ
<laughs> ไป ละ มัว
เอาอะไร
อันอู้
แรงวันนำจับห้าหัวเท่าไหร่
โอ้ยมะพร้าวทำไมมันลอยน้ำเบอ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  <laughs> ไม่ขึ้นฝั่งเลยมะพร้าวไม่ขึ้นฝั่งเลย
ปลาปลาก็ไม่ได้กินอาหารแล้วเนาะ
ปลาก็ไม่ได้กินละ ตัวเมียมีกี่ตัวเนี่ย
น่าเท่าไหร่หน้าหน้าแดงๆอ่ะตัวผู้
เออนี่ก็ตัวเมีย เอ๊ะพุ่นมันแมบอยู่หลายพุ่น ตัวเมียมีไม่กี่ตัว แมบอยู่หลายพุ่นกับตัวผู้ทั้งหมดมันมีหกตัวไม่ใช่กะ
เจ็ดเจ็ดเหลือหกเจ็ดเจ็ดเหลือหกตัวเมียสองตัวผู้สี่
เออ เมื่อเดี๋ยวนี้หายไปสองนะมันก็จะไปแมบก็
ตอนนี้เอาไปไข่แล้วกัน
เออมันไปไข่เนี่ยเหลือตัวเมียตัวเดียวเนี่ย
เออพี่นอนอยู่นั่นตัวผู้
พูนอยู่หลายพูนกับตัวผู้นี่ผู้นี่ตัวเมีย
นี่นี่นี่เห็นไหม
เนี่ยตัวเมียตัวเดียว
ถ้าผู้นี่มันจะมีหงอน
เออ
นี่หงอนเล่ตัวเมียนะเนี่ยเอออันนี้เอาตัวผู้
เออ ตัวเมียมีตัวเดียวนั่นน่ะ แล้วนั่นตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้หุ่นอยู่หุ่น
เอออันนี้มีไม่มีก็หน่อยนี่
ตัวน้อยนะนะนี่นะ
นี่ตัวเมีย เออเนี่ยตัวตัวน้อยๆเนี่ย
สอง สองตัวนี่นะ
หงอนน้อยๆเนี่ยเมีย
อืมอืมเมีย
เนี่ยผู้นี่เห็นไหมหงอนใหญ่เห็นไหม
เออน่ะ
หงอนใหญ่นู่นนู่นนู่นตัวผู้หงอนใหญ่
เออ อันอันพูนกับตัวผู้พูนแมบอยู่พูนกับตัวผู้ พูนพูนแมบอยู่พูนตัวผู้
นู่น เออเขารู้หกตัวหนึ่งสองสาม
โอ้ยอยู่หันสองเออสองโอ้พูน
สี่ห้าหกเออ นั่นตัวเมนอนอยู่ข้างหลังนู่น
อืม
ข้างหลังฐาน
พูนตัวผู้เนาะตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้มีสี่ตัวตัวแม่มีสอง
โอ้ป้าหน่อยไม่ต้องห่วงแล้ว ถ้ามันเป็นตัวเมหมดนะ
อืม เอาตัวผู้ไปไปไว้พูนให้มันอืม
จับเลย ตัดปีกตัดปีกมันก่อนนะ
เออ
นี่มันจะออก
อืม
ตัดปีกปุ๊บ
อืม
เปลี่ยนดีไข่เฮ้ยเลย
อืม
เอาเฟืองซื้อเฟืองมาใส่
เฟืองมีไปขอเขาวันนั้น
อืม เออไปขอมาเลย
เอามาสัก
ยัดใส่กระสอบแน่นๆมาเลย
เอาจักสองมัด
ถ้าถ้าไปก็เอามาไปก็เอามาไปก็เอามาเพราะว่ามัน
อืม
ฟางนี่นะถ้ามันรวนน้ำมันจะยุบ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 
เอาสักสองมัดแล้วก็กวาดเอาใบไม้ไปใส่
อืม
ข้างกะละมังน้ำ
อืม ไม่ต้องเผาอ่ะถ้าปล่อยกว่าแล้วก็ยัดใส่กระสอบแน่นๆไปเท
อืม
อืม นี่นี่ตัวเมียมันจะน้อยเห็นไหม
เออนั่นแหละ
เนี่ย ตัวผู้มันจะใหญ่
เสียงมันอิบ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 เป็นตัวเมีย
แล้วแล้วป้าหน่อยพอน้ำนะ
อืม
น้ำมันจะสีแดงมันจะกว้างกว่า
หน้ามันแดงมากกว่าตัวเมีย
เออพื้นพื้นตีมันกว้างกว่า
อืม
ตัวเมียมันน้ำมันแหลมฮะนะ
อืม อืม
แหลมแหลมมาหาตานะ
อืมอืมอืมนั่นแหละ
แต่ตัวผู้นะฮะนะเหลี่ยม
เออ อืม
แต่ป้าหน่อยลองสังเกต ถ้าได้ตัวเมียหมดนี้สุดยอดเลย
สุดยอดเลยโอ้ย
สี่ตัวก็ไข่พร้อมกันสี่สิบ
ไม่ต้องซื้อไข่กินแล้ว <laughs> ไม่ต้องซื้อไข่กินแล้ว
ไปดูหรือยังไก่ป้าหน่อยสีดำอ่ะไข่เยอะนะ เสียแต่เกียนแล้วนะ
พูดพูดอยู่ไรพูดนะ
เออ
ไม่ได้ไปดูเลย สองวันแล้วไม่ได้ไปเมื่อวานกับวันนี้ไม่ได้ไป
ผมไม่อยู่ไปไปดูด้วยเนอะ
เสาร์
ผมมามาไล่มัน
อาทิตย์
อืม
กับวันเนี้ยยังไม่ได้ไปจะซิบแก่นแล้วคะ
ก็ไปหน่อยไปหน่อยไปวันนั้นมีสิบแกนอ่ะ
เนี่ยเสียงนกหรือเสียงเป็ดห้องดังจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ว่าว่าว่า
นกนกนก
นกอะ
พวกผมไม่อยู่ก็หน่อยไปดูพองอ่ะ เดี๋ยวผมมามาไล่มัน
เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้ ไอ้ชื่นก็ไปกะ
มันไม่ไปขึ้นมันไม่ได้ไปดูหรอกขึ้นไปเที่ยววันใหม่พุ่น
อ๋ออ๋อชื่นไปเที่ยวบ้านใหม่
ทุกทีผมมีแต่ที่มีอยู่ในกุลังกุลา
อืมอ้าวอ้าวอ้าวพี่น้องเอาว่าแล้วก็ไป